เอาสิ เล่นกับใครไม่เล่น อย่ามาเก่งนะ เป็นเรื่องราวสุดไม่รู้ว่าสุดอะไรดี เมื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับ โอ้โห สารพัดสารเพ ตั้งใจว่าจะมาหลอกบีมนั่นแหละ แต่หลอกผิดคนแล้ว งานนี้นะครับ บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ตอกกลับคอลเซ็นเตอร์ไปแบบหงายหลังเงิบไปเลย ฟังแอดมินพูดไม่ค่อยถึงใจเท่าไหร่ ไปฟังเจ้าตัวเล่าให้ฟังดีกว่าครับ
คุยเสียเวลาคุยไม่ได้จัดกระเป๋าเลยตัวเองมาช้าเลยเนี่ยมาคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คือว่า เขาโทรมาสวัสดีครับคุณพิมพิชยา ก๊กรัมย์หรือเปล่าแล้วก็เลขบัตรประชาชนนี่นี่นี่ คุณได้เปิดบัตรเครดิตที่ ธนาคาร blah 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 แล้วก็ เราก็บอกไปว่าเราไม่ได้เราเราเราไม่ได้เปิดเราไม่ได้เปิดบัตรเครดิตนะคะจะเปิดได้ยังไงคะไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยเลยแล้วถามเขาว่า ถามเขาว่าอะไรวะ แล้วก็ถามเขาว่า เอ่อ ใครใครจะไปเปิดคะไม่มีใครเปิดนะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ออมจัดการดิโมโหโมโห
อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็เดินทางถึงประเทศตุรกีแล้วเรียบร้อย มีเวลาพักนิดหน่อยก็ต้องซ้อม วันที่ สามสิบ พฤษภาคมก็แข่งแล้ว เจอกับแชมป์เก่าอย่างอิตาลี เฮ้ย แต่ว่าตัวตึงๆของอิตาลีไม่ได้ลงนะครับ แอดมินหมายถึงเปาล่าอิกุนู แต่อิตาลีก็คืออิตาลี เขามีตัวเปลี่ยนเกม มีนักกีฬาเยอะมาก จะใครก็ช่างก็ดุดันแข็งแกร่งทุกคนเลย เอาเป็นว่าวันที่ สามสิบ พฤษภาคมมันแน่ๆนะครับ สนามแรกมันทุกทีม เจอโปแลนด์เองก็ต้องไฟท์แคนาดาเราก็แพ้มาตอนชิงแชมป์โลก เกาหลีใต้เองเราชนะมาทั้ง VNL แล้วก็ชิงแชมป์โลก เกาหลีเขาก็ตั้งเป้าว่าจะมาแก้แค้นทีมไทยเอาคืน เฮ้ย สนามแรกมันแน่ๆ ยังไงก็กดติดตามช่อง Hot Volleyball ไว้นะครับ แอดมินมีอัปเดตข่าวเล่าอย่างทันทีแน่นอน ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ